สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์ 9 รูป เนื่องในโอกาสวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี 2566
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์ 9 รูป เนื่องในโอกาสวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ได้ทรงส่งเสริมให้ก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรก คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ณ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก และทรงเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรก รับจดทะเบียนเป็นสหกรณ์แห่งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 ตามรูปแบบสหกรณ์เครดิตแบบไลฟ์ไฟเซนที่ได้รับความสำเร็จมาแล้วในอินเดียและพม่า ซึ่งทั้งสองประเทศได้ส่งคนไปศึกษาจากประเทศเยอรมนี และเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2527 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติค่ะ โดยมีนางปารณีลมกิ่ง สหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี โดยได้รับความเมตตาจากพระภิกษุสงฆ์วัดราชนิยมธรรม วัดคลองสี่จำนวน 9 รูป มาเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยนายธนูโพทอง ประธานคณะกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ นายมงคลัตน์ พุกนัทประธานเครือข่ายเชื่อมโยงธุรกิจสินเชื่อสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพในจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวระพีพร พัฒนาแสง หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้นำขบวนการสหกรณ์และกลุ่มสมาชิกเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดสมุทรปราการ และแขกผู้มีเกียรติร่วมกันถวายภัตตาหารเพลจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรม แด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ให้ศีล และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ